หลวงตาครับมีคนขอวิธีหรือว่าเคล็ดลับที่ว่า เราจะไปไหนก็ให้คนเขารักเขาเมตตาเราหรือว่าเขารู้สึกดีเวลาที่เขามองเราไงครับ
ง่ายฮะ ง่ายมากเลยโคตรง่ายเลย
ง่ายนะครับ
ใช่ ที่หลวงตาทำมาเนี่ยโคตรง่ายเลย สวดมนต์ไปแผ่เมตตาไปโมทนาไปบันทึกบุญไป อารมณ์ไม่ดีก็เปลี่ยนมาเรา สวดมนต์เปลี่ยนมาพิจารณาอารมณ์ไม่ดีก็เปลี่ยนอารมณ์ไม่ดีก็เปลี่ยน
อืม
10 ปี
ครับ
พิสูจน์ได้เลย
อืม
เลี้ยงชีวิตด้วย
ครับ
เป็นผู้ที่มี เป็นผู้ที่มีความรู้เรื่องการกระจายบุญ
อืม
ซึ่งบุญมันอยู่ในโลกเนี่ยก็บอกแล้วที่เขาถามนี่ถูก
ครับ
บุญมันอยู่ในโลกถ้าเอาไปไม่ได้
อืม
พระเจ้าในอดีตทุกองค์แหละพระปัจเจกหรือใครก็ตามเราทั้งท่านเนี่ย
ครับ
เอาไปจากความรู้สึกกรรมก็ทิ้งไว้ตรงนั้น เราน้อมกรรมดีเข้ามาที่เราทุกวันนะ หน้าตาไม่ดีเป็นไปได้ยังไงล่ะ ใช่ไหม
ครับ
กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมมันก็ต้องดีดิ
อืม
แต่จะเอาดีขนาดไหนอะ เอาดีแบบสุดๆเนี่ยก็ จักรพรรดิละ
อืม
เอาดีแบบสุดๆก็คือไม่เกิดละ
ครับ
เอาจักรพรรดิดีกว่า
จักรพรรดิดีกว่า
มันจะได้มีทั้งบุญญาฤทธิ์อิทธิฤทธิ์
ครับ
แล้วก็สวดมนต์ไปดิ ถ้าอารมณ์เสียนี่เปลี่ยน
ให้เปลี่ยนให้ไว
พูดน้อย
ครับ
กินพอดี
อืม
นอนเยอะๆเพราะถ้าไม่นอนเดี๋ยวมันจะเดินไปคุยกันนะ
อืม
ถ้านอนเยอะๆเนี่ยมันจะชินละ ว่าจะไปนอนไปคุยกับไอ้คนนั้นนอนดีกว่านอนเลย
ครับ
ไม่ไปแล้ว นอนสวดมนต์หลับตื่นขึ้นมาก็ไม่แล้ว
อืม
มันไปคุยกับคุยไม่ใช่คุยเรื่องอะไรนะใช่ไหม
ครับ
เรื่องเดิม
ขึ้นเปลี่ยนอีกอืม
โหเปลี่ยนแน่นอนเลยฮะ คุยชั่วโมงก็เปลี่ยนชั่วโมงละ
ครับ
กว่าจะ คุยรู้เรื่องบางที
อืม
เราโชคดีจริงๆนะ คนที่ไม่เห็นเนี่ยเป็นคนที่โชคดีนะคนมาใหม่ๆไม่เห็นนะโชคดี เพราะมันต้องระวังนะ
ต้องระวังนะ
เพราะมันไม่เห็นมันอยากเห็นไง มันก็อยู่กับหลวงปู่อยู่กับจักรพรรดิมันก็เพ่งอยู่มันก็ไม่เห็นไง
อ๋อ ครับ
เพราะมันจะเห็นคือ มันเฉยๆแล้วมันจะเห็นแล้ว
อืม
ถ้ามันอยากมันก็ไม่เห็นนะ
อืม
ถ้ามันไม่อยากมันก็ไม่เห็นอีกแหละ
ครับ
มันต้องจับจุด ตรงที่เห็นแรกๆอ่ะ เหมือนตัวจับจุดที่เบาแรกๆอ่ะเอ๊ะวันนี้สวดแล้วมันเบามันสบาย
ครับ
เหมือนเมื่อเช้าเนี่ย ให้พรโอ้พลังงานไกลมากเลยพรเพราะมันเพลินนะ
มันไป
สัปปะโลไปนะโอ้โห
ครับ
มัน ต่างคนก็ต่างเพลินไป
อืม
แล้วสวดที่ไหนวันนี้ดีสวดดีมากนะ มันจะมีความรู้สึกว่า เราสวดพร้อมกันเนี่ยรู้สึกคลื่นมัน
มีกำลังมัน
เข้าใจนะ
ใช่ครับ
เวลาไปไหนเวลาสวดบล็อกป๊อกแป๊กเนี่ยเอาละ
ครับ
คลื่นมันก็จะดีแล้ว
ครับ
มีวิญญาณมารบกวนอีกละ
อืม อย่าง เมื่อกี้ครับหลวงตาที่ว่าจะทำยังไงให้คนเห็นเราดีครับก็หมายถึงว่าเราต้อง ทำตัวเองหรือทำพลังงานของเราให้เป็นยังไงคนก็จะเห็นเราเป็นแบบนั้นถูกไหมครับ
ถูกฮะ เราบันทึกความดีบ่อยๆเนี่ย จิตแล้วอยู่กับจักรพรรดิอยู่กับไตรสรณคมอยู่กับหลวงปู่อยู่กับพรหมวิหาร
ครับ
อยู่กับบุญ อยู่กับโมทนาการทำโมทนาบุญ
อืม
อยู่กับการอ่อนน้อมถ่อมตน
ครับ
หลายวันหลายเดือนหลายปีเข้าไปเนี่ย ความสว่าง มันอยู่ยาว
อืม
พออารมณ์เสียมันก็กลับ
ครับ
คลื่นมันต่อ คลื่นมันต่อไง ไฟมันไม่ดับ
ไฟไม่ดับ
ไม่ ต่อตลอด เวลามนุษย์เห็นวิญญาณเห็นมันก็ผ่านไป คลื่นก็มาที่เรามันก็ไป
ครับ
มันเป็นวัฏจักร
อืม
เราเป็นตัว กระจาย คลื่น
อืม
เหมือนไฟฟ้าเนี่ย
ครับ
กระจายกระจายไปครับมนุษย์กระจายวิญญาณกระจายไปหมดตาหูจมูกลิ้นกายมันก็เลยไปตามนั่น มันไปเองตุ
อืม ครับ
แต่สังเกตถ้าเราตั้งใจจริงๆทำจริงๆนะถ้าทุกวันจริงๆเนี่ย ในอนาคต ใครเห็นตุเนี่ย เขาติดขัดอะไร มันจะโล่งเลยกลับไปโล่งเลย
อืม
ทีนี้เขาจะถามหาตุละ
ครับ
ตุไปอยู่ไหน เพียงจะถามหาเนี่ย
อืม
เพียงจะถามชื่อเนี่ยพลังงานก็ไปแล้วไง
โอ้
อ้าว
พอถามปุ๊บก็ต้องนึกถึงแล้ว
ไปแล้วไง
อืม
มันไปแล้วไงเพราะเราพร้อมที่จะไปไง
ครับ เราก็ต้องพร้อมที่ให้ด้วย
ใช่
อืม
อารมณ์เราอยู่กับบุญไง
ครับ
เราต้องรู้ไม่ใช่ว่าไม่มีใครเลยอยู่คนเดียวเนี่ยไม่ใช่นะ
อืม
อยู่คนเดียวก็ไปนะ เพราะคนนึกถึงเรา
ครับ
ถ้าไม่มีใครนึกเนี่ยมันจะไปไหมเอา
อืม
ของที่มีอยู่ในโลกของดีที่ในโลกเนี่ยถ้าเราไม่นึกจะมาไหม
ไม่
ไม่อะ
อืม
ลองคิดดู <laughs> คิดง่ายๆตามความเป็นจริงเลยเอา
ครับ
แค่สวดมนต์นี่แหละ หลวงตา ตัวไม่รวยเป็นไปไม่ได้หรอก แต่เรา ชินทางโลก
สิ่งทางโลก
คนที่เรียนมากทางโลกมันชิน
ครับ
ไม่รู้ไปหมดละทางโลก
คิดหลายชั้น
แต่ทำไม่รู้ โลกในรู้บางคนโอ้โหเรียนเก่งมากนะ
ครับ
โลกในรู้ไปหมดละ
อืม
แต่ทำไม่รู้แล้ว เรียนมากรู้มากทั้งโลกโลภมาก
ครับ
เห็นเนี่ย
อืม
รู้หมดธุรกิจไปไหนก็เป็นเงินไปหมดอะ
อืม
ตายแล้วไปได้ไหม
ครับ
โอ้โห สู้คน พวกฤาษีนั่งหลับตาในป่าในเขาไม่ได้หรอก
อืม
เขามีความสุขเขาจึงอยู่ได้ใช่ไหม
ครับ
<laughs> มีอายุยืน หลายร้อยหลายพันปีด้วย
อืม
โลกไม่มีด้วย
ครับ
เพราะจิตควบคุมมันได้ไง
อืม
สามารถจะ ปรับท่าตัวเองได้อะ เหมือนครูบาอาจารย์สมัยนี้หลายองค์ที่ท่าน เกิดกับคนตายนั่นแหละ
อืม
ไม่ต้องเข้าท้องนะ
ครับ
คนไหนนั่งอยู่ตรงนี้เอ้ยจะไปแล้วเนี่ย เกิดกับใครดีว่ามันเห็นหมดอะ
อ๋อ
มนุษย์ในโลกนี่เห็นหมดเลยนั่งอยู่นี่เห็นหมดเลย
ครับ อืม
ก็เหมือนเรานั่งอยู่เนี่ยเรานึกถึงบ้านก็เห็นแล้วใช่ไหม
อืม
สถานที่เราไปเราเห็นหมดอะ
ครับ
แต่ถ้าเราฝึกเนี่ย เห็นยิ่งกว่านั้นอีก
อืม
ท่านว่างั้น เห็นแม่งกับมันทำอะไรพูดอะไรคุยกันอะไร เพราะจิตเนี่ย
ครับ
มันเป็นตัวรู้ไง มันรู้เรื่องโอ้โห ขออย่างเดียวนะเนี่ยตอนเนี้ยใหม่ๆเนี่ยหยุ
หยุด
ดมัน
ทางโลก
ให้มันอยู่กับบุญ
อืม เอาอย่างเรื่องของการไปเกิดกับคนตายนะครับ ญาติธรรมก็ถามเข้ามาเยอะเหมือนกันเขาสงสัยว่าอย่างถ้าเกิดว่าคนตาย
ไม่ต้องสงสัยหรอก สวดมนต์ให้เข้าใจเรื่องความเบาก็จะเลิกสงสัย
อ๋อ
ไม่ต้องถามเลย
ครับ
จิต ตัวจิตเนี่ย
อืม
ถ้าฝึกมันเนี่ยอย่าว่าแต่นั่นเลย <laughs> ทำให้ตัวเองเป็นหมื่นเป็นพันตัวตัวยังได้เลย
อืม
อันนั้นมันเด็กๆแล้ว
ครับ
เกิดเข้าท้องน่ะมันเด็กแล้วก็เกิดกับคนตายมันเด็กเรื่องเด็กอ่ะ
อืม ครับ พอถึงหลวงตาบอกไปเราก็รู้แต่ก็เราไม่เข้าใจอยู่ดีเพราะว่าเราไม่ได้ฝึกให้รู้เอง
ไม่ฮะ ถูกต้องเลย ท่านหลวงพ่อท่านบอกเองอย่าเพิ่งถามอะไรเลยยังไม่สวดเลย
ครับ อืม
จริงไหม
ครับ
ท่านเทวามันเป็นจริงอย่างที่เขาพูดนี่แหละ
อืม
ถ้าเองฝึกไปเองก็ต้องพิสูจน์ได้เนี่ย ศาสนาพุทธมันเป็นศาสนาที่พิสูจน์ได้เนี่ยไม่ใช่พูดลอยๆใช่ไหม
ครับ อืม
เพราะฉะนั้น <laughs> ไม่มีอะไรเลยหรอก
อืม
เราลิ้นลนอ่ะ ดิ้นอ่ะ
ดิ้นรน
ใช่มนุษย์ทุกวันในดิ้น
หลวงตาว่าเราดิ้นรนกันไปเพื่ออะไรครับ
มันดิ้นไปทางโลกมันดิ้นสารพัดดิ้นอ่ะ แล้วตายแล้วมัน ไม่ได้อะไรเลยนะ
ครับ
สิ่งที่เราเองเก็บสิ่งที่เราทำไปไม่ได้อะไรเลย
อืม
สักอย่าง ใช่ไหม
อ๋อ
มนุษย์ไม่เข้าใจอ่ะ
ครับ
มนุษย์นี่ต้องการอะไรนะ เมืองไทยเนี่ยมีอาหารมีที่อยู่อาศัยเครื่องห่ม ครบทุกครัวเรือนนะ
อืม
ถามว่าจะมีโจรไหม
อ๋อ
ไม่มี
ดูแลตัวเองกันได้
ไม่มี
ครับ
ถ้าเป็นโจรเขาก็ กระทืบแล้วเพราะมวลมนุษย์ทั้งหมดเนี่ย เขาเข้าใจว่าพอ
ครับ
เขาเข้าใจเรื่องนรกสวรรค์ในบางยุคใช่ไหมทำไมบางยุคถึงเจริญโดยศีลธรรม เพราะมนุษย์เข้าใจเรื่องธรรมะ
อืม ครับ
ใช่ไหม
อืม
อย่างเราสอนมนุษย์ทุกวันเนี่ยสอนให้เข้าใจเนี่ย มันก็เข้าใจไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ลองมาพิจารณา ถ้าพวกนี้มันเกิดพร้อมกันในบางยุคข้างหน้านั่นแหละ
อ๋อ
โลกมันจะเจริญไหม
ศรีวิไล
ศีลธรรม
ครับ
เจริญแล้วศีลธรรมเลย <laughs> ด่ากันยังไม่มีเลยประมาณนั้นแหละ
อืม
แต่สักพัก มันก็จะเริ่มเสื่อมแล้ว
มันก็ไม่ยั่งยืน
ไม่มีอะไร <laughs> ในโลกเนี่ยที่อยู่ปกติ มันจะหมุนเวียนไปเรื่อยๆไง
ครับ
แต่ถ้าเราเกิดในยุคไหนมันเป็นปกติคือเราโชคดีไง
อืม
คือเราตายไปแล้วเนี่ยมันจะปกติไม่ปกติเรื่องของมัน
ครับ
เราก็รอเกิด ทำให้มันปกติ
อืม อย่างที่เขาว่าโลกนี้ตั้งอยู่ด้วยกฎของไตรลักษณ์เนี่ยครับหลวงตา
ถูก ความไม่เที่ยง
ครับ
ไม่มีอะไรเที่ยงนะ
อารมณ์เรา
มันก็เลยไปบ่ายโมงทุกวันนะ
ความคิดเรา
เพราะนั้นเราไปยึดถืออะไรไม่ได้ไง
<laughs> ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยอะ
ยึดปุ๊บทุกข์ปั๊บ
แม้แต่ร่างกายก็ยึดไม่ได้
ครับ
มันเป็นความเป็นจริงแต่เราไม่เข้าใจนั่นเอง
อืม
บางคนบอกเอ้า ยังหนุ่มยังไรอยู่นะ
อืม
ไม่ยึดไม่ได้
ครับ
ต้องทำให้มันสวยหน่อยเขาจะได้ติดอะไรประมาณเนี้ย ใช่ไหมล่ะ
อืม
ทำเพื่ออะไรอ่ะ
ครับ
เพื่อให้คนติด
อืม
เพื่อให้คนรู้
อืม
เพื่ออยากดัง <laughs> ไม่มีอะไร
ครับ อื ม
แล้วก็ดับ
อืม
จริงไหม
ครับ
เอาก็จริงไง
อืม
ปัญหาอย่างเดียวนะ ทำยังไงไม่ให้จิตมันเป็นทุกข์นะ
อืม
โดยทางตาหูจมูกลิ้นกายจากรูปรสกลิ่นเสียงนะ ทุกที่คนอื่นทำทุกที่ตัวเองทำ
อืม
ทำยังไงล่ะ ก็หนีจากมันดิ
ยึดมัน ครับ
ก็เบนกระแสมันดิ มันมาเราก็เบนมันซะ
อืม
มันก็จะเกิดความเคยชินในความสงบ
อืม
ท่านว่า ความสงบ นานๆนะ มันก็พบความสุข สุขอื่นถ้าความสงบไม่มีท่านว่านะ มีอาจารย์องค์ไหนนะ สมัยก่อนก็อ่านเจอ มีชีวิตอยู่กับบุญท่านบอกคุณกับความสงบแล้วท่านจะพบกับความสุข
อืม
สุขอื่นเท่าความสงบไม่มีเพราะนั้นเรามาสวดมนต์เพื่อต้องการบันทึกความเบาความสบายเราจะได้ติด
ครับ ติดความสงบความสบาย
เอ้า ก็ติดก่อนไง
ครับ
ติดก่อนแล้วค่อยละทีหลังไง
อืม
ถ้าไม่ติดมันจะรู้ได้ไงไอ้ความสงบเป็นยังไง
ครับ
ใช่ไหม
อืม
ความเบาเป็นยังไง
อืม
ไม่ต้องไปถามนู่นถามนี่ให้มันเปลืองหรอก
ฝึกเองเลย
เนี่ยสวดมนต์นี่แหละไม่ต้องถามอะไรมาก
ครับ เพราะอย่างเมื่อกี้ที่หลวงตาพูดถึงเรื่องของการดิ้นรนนะครับ ทุกคนก็ดิ้นรนเพื่ออยากได้ทรัพย์แล้วก็ไป หาวัตถุมาเพื่อคิดว่าวัตถุนั้นได้มาเราจะได้มีความสุข
ก็ถูกละ
แล้วมัน
เสร็จแล้วมันมีอันเป็นไปก็ทุกข์อีกละ
ก็ทุกข์อีก แล้วก็ต้องหาใหม่
หามาใหม่อีกแล้ว ก็วิ่งไง
มันไม่เลยไม่จบไม่สิ้น
วิ่งไปข้างหน้านะ <laughs> นึกว่ามันจะสุขจริงๆไม่มี
ครับ
<laughs> เดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์เนี่ยก็ว่าเดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์อ่ะ พอไม่มีก็ทุกข์ละก็ไปดิ้นรนหาละ
อืม ครับ
พอมีความสุขทางโลกหน่อยเอ้าสักพัก มันไม่เที่ยงมันไปแล้ว
อืม
เหมือนรถนะซื้อมาใหม่ๆสุขอ่ะ
ครับ
พอมันเก่าแล้วก็ทุกข์แล้วตายแล้ว
อืม
มันเก่าเราจะหาที่ไหนอีก
ครับ
มันต้องไปหามันอีก
อืม
หามา <laughs> แล้ว สุขนิดหน่อยแล้วก็ทุกข์ต่อไป ประมาณนั้นแหละ
อืม ครับ
ดิ้นรนอย่างที่เขาอธิบายในนั่นแหละ ไม่มีที่สิ้นสุด
ไม่มีที่สิ้นสุด
ใช่
อืม
ที่แน่ๆหลวงพ่อท่านบอกให้เตรียมตัวเกิดเตรียมตัวตาย
อืม
เนี่ยฝึกเตรียมตัวเกิดเตรียมตัวตายนะตายแน่นอนนะ ไอ้ความตายเนี่ยมันไม่รู้เลยจะตายเมื่อไหร่ด้วย ตายเท่ๆหน่อยท่านบอกเวลาเองตายเองยิ้มๆนะอย่า ไปหน้าเบี้ยวหน้าบูดนะเนาะ ยิ้มไปก่อนยิ้มไปดีกว่าไว้มาอยู่แล้ว
อืม
เข้าท้องใหม่เลยไม่รู้เกิดเลยก็ได้ไม่เกิดก็ได้ ไปพรหมก็ได้ ไปสวรรค์ก็ได้
ครับ หลวงตาครับ สวดบทจักรพรรดินะครับสวดแบบเร็วๆได้ไหมครับมันจะผิดไหมครับเขาบอกเขาชอบสวดเร็วๆรัว
ไม่ผิด มันอยู่ที่ความยินดีความพอใจความชอบ
ๆครับ
บางคนนี่ ชอบเร็ว
อืม
ชินมาจากความเร็ว
ครับ
ทำอะไรเร็วสวดมนต์ก็เร็วอะไรก็เร็ว
อืม
บางคนยะช้า ทุกสังเกต มนุษย์ ในประเทศไทยเนี่ย ไม่เหมือนกันนะ
ครับ
ทั้งเหนือในเวลามีงานเนี่ยช้ามากเลยฮะ ตึง มงกว่าจะฟ้อนไปทีละก้าวเนี่ยโอ้โหถ้าอีสานนะ โอ้ไปกิโลงแล้ว
ครับ
อันนี้ยังไม่ถึง 4-5 ก้าวเลยนะคนใจเย็นกับคนใจร้อน
ครับ
ต่างกันนะ
อืม
คนใต้เหมือนกัน มันจะรู้เลยพูดถึง
ครับอืม
ความเคยชิน เอาจริงๆ
ครับ
ใช่ไหม
อืม
มันเกิดจาก เราฝึกฝน เกิดจากเราเรียน ถ้าผู้ที่ปรารถนาเป็นโพธิสัตว์หรือปรารถนาเป็นหัวหน้าก็เนี่ย เกิดชาติไหนก็ไม่เป็นลูกน้องใครนี่คือ คนฉลาด อ้าว พุทธ ศาสนาพุทธน่ะไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเลยมีอยู่สามอย่างมีผู้ที่ปรารถนาเป็นพระเจ้าเป็นปัจเจกและเป็นพระอรหันต์แค่นั้นเอง แค่นั้น ท่านปรารถนาเป็นพระอรหันต์นี่น้อยสุดแล้ว แล้วสร้างบารมีเนี่ยน้อยมากนะฮะคือมักน้อยสุดแล้ว จริงไหมล่ะ ถ้าท่านเป็นพระปัจเจกเอ้า ใหญ่ขึ้นแล้วระดับกลางแล้วคืออยากตรัสรู้เองแต่ไม่อยากสอนใคร แต่ถ้าคุณปรารถนาเป็นพระเจ้า คุณปรารถนาใหญ่แล้ว ต้องการ เข้าใจเรื่องมนุษย์ทั้งภพทั้งสามทั้งหมดเลยก่อนที่จะไม่เกิดนะ แล้ว เหมือนกันไหมไม่มีอะไรเลยใช่ไหม ท่านถึงบอกหลวงตาบอกเองก็เกิดเกิดตายตายมนุษย์ทุกคนเกิดเกิดตายตายเลยแล้วล่ะ เขาฝึกไปด้วยสิท่านว่า
ครับ
ไหนๆก็รู้แล้วว่าเกิดแน่นะก็ตายแน่เนี่ย
อืม
รู้แล้วว่านรกสวรรค์เป็นยังไงกรรมมันเป็นยังไงเองก็ฝึกดิ
ครับ
ค่อยๆทำดิ ใช่ไหม
อืม
ค่อยๆทำ ที่ไปหวังอะไรในโลกเนี้ย
อืม
ใช่ไหม
เอาอย่างเรื่องเมื่อกี้ครับหลวงตาเรื่องการสวดเร็วสวดช้านะครับหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าเราอยู่คนเดียวเนี่ยเราจะทำยังไงก็ได้ แต่ถ้ามาอยู่กับ
ถ้าอยู่คนเดียวนะ สวดดังๆหน่อย
ครับ
ก็อยู่คนเดียวไง
อืม
ผีก็ได้ยินจิ้งจกตุ๊กแกสัตว์แถวนั้นได้ยินหมดแหละ
ครับ แต่ถ้าเกิดว่ามาสวดกับส่วนรวมคนหมู่มากเราจะตามใจตัวเองไม่ได้
ก็จะไปเสียงดังมากนะ
ครับ
เดี๋ยวคนอื่นเขารำคาญ
อืม
แล้วรำคาญเราเป็นเหตุให้ตัวรำคาญ
ครับ
ถ้าคนสวดคนหมู่มากเข้าใจสวดไปนานๆเขาจะเข้าใจในคลื่นของส่วนรวมนะสามารถจะดึงคลื่นรวมๆมาเนี่ย เอามาผ่านเรา แล้วกับอธิษฐานสารพัดเรื่องเลย ในอนาคต เนี่ยถ้ามันปกตินะพวกที่จะคิดออกนะ มันจะเอาขึ้นตรงเนี้ยที่สวดพร้อมกันตามเวลานี้แหละ
ครับ
เอามาเป็นประโยชน์มหาศาลเลย เพราะมันเป็นคลื่นเดียวกัน
อืม อืม
เพราะมันสวดพร้อมกัน
ครับ
แล้วมันก็จะสัมผัสได้ด้วย แล้วนั่งอยู่เนี่ยมันก็จะรู้เลย คลื่น ทั่วโลกเนี่ย
ไปมายังไง
มันจะมองเห็น
ครับ
มันจะมีความมันจะเห็น
อืม
มันเห็นด้วยจิตนะ เมื่อเราสัมผัสโดยจิตตอนนี้แหละ
ครับ
ใช่ไหมล่ะเวลาเรานึกอะไรมันจะมีความรู้สึก
อืม
จริงๆแล้ว ถ้าคิดไกลๆนะเนี่ยแค่สวดมนต์เนี่ยนะโอ้โห โคตรไกลเลย แต่คิดสั้นนะแค่เนี้ย คิดยาวก็นู่นแหละ ทำไมเขาต้องสวดพร้อมกัน
ครับ
ก็รวมกันเราอยู่ไง
อืม
เราไม่รู้จักกันเป็นไปไม่ได้แล้วทั่วโลกนะทั้งวิญญาณทั้งมนุษย์ทั้งอะไรในอนาคตเนี่ย เป็นไปไม่ได้ที่ไม่รู้จักกัน เป็นไปไม่ได้ที่ไม่รู้จักหลวงตา เป็นไปไม่ได้ที่ไม่รู้จักหลวงพ่อ
ครับ อืม เพราะต้นเหตุอยู่ตรงนี้
ถูก ถูกนะ
อืม เพราะที่หลวงตาบอกเสมอว่าเวลาที่คิดอะไรไม่ออกแม้แต่กระทั่งทางโลกหรือทางธรรมให้ลองมาคิดตอนที่สวดมนต์
ถูกฮะ ธุรกิจงาน อะไรก็ตาม แม้แต่ความรักความเกลียดความชัง อะไรมีแต่ธุรกิจมี งานที่จะต้องทำหรือ สร้างบารมี
อืม
บารมีเนี่ยบารมี10นี้แหละ ทานศีลเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขาเนี่ย
ครับ
และทัสสะเนี่ยสวดเนี่ย
อืม
ถ้ามีพื้นฐานเก่ามันจะต่อของเก่ามันจะต่อ
ต่อได้ไว
ใช่ไหมปัจจุบันมันมาจากอดีต
ครับ อืม
นะมันต่อจากอดีตแล้วมันไปอนาคต
อืม
ถ้าไม่ต่อ เหมือนหลวงตาถ้าไม่ต่อมันก็ต้องตัดนะ
ก็ต้องตัด
ตัดคือไม่เกิดอะ
ไม่เกิดอืม
ประมาณนี้แหละถ้าต่อเราจะต่อไปไกลแค่ไหนนะไม่รู้
ครับ เพราะอย่างบางคนที่มาฝึกบางคนก็ต่อได้ไวต่อได้ช้าส่วนหนึ่งก็เกี่ยวกับสิ่งที่เคยทำมาในอดีตด้วย เกี่ยวไหมครับ
เกิดจากเขา เข้าใจ เขาตั้งใจ
ตั้งใจ ใส่ใจ
ใส่ใจในการสวดเป็นเวลา
ครับ
ใส่ใจในการสวดแล้วก็ห่างจากความรู้สึกทางโลก
อืม
บ่อยๆสิ่งที่ตัวเองทำในอดีต มันก็เริ่มปรากฏ
ครับ
พอเริ่มปรากฏแล้วก็บางคนก็ตัดไป
อืม
มันไม่ต่ออีก
อ๋อ
แล้วไปทางโลกอีก
ครับ
พอกลับมาสวดใหม่เนี่ย
อืม
กลัวจะต่อของเก่าได้เอาก็ตัดอีก
อืม
เข้าใจไหม
ครับ
มัน
มันต้องใส่ใจในหลายอย่างนะครับหลวงตา
ถูกต้องพิจารณาหลายอย่างเลยอะ
ใส่ใจใน ใส่ใจในบุญใส่ใจในอารมณ์ความรู้สึกของตัวเอง
ใช่ มันต้องบันทึกอารมณ์ที่เป็นบุญ
ครับ
สะสมบุญคำเรียกว่าสะสมบุญคือบุญต้องสะสมทุกอย่าง
อืม
แม้แต่การโมทนาบุญก็คือบุญนะ
ครับ
แม้แต่การทำอะไรก็ตามที่มันเป็นคือบุญ
อืม
ไม่ใช่จะรอ ไปสร้างพระองค์ใหญ่ๆหรือรอไป สวดกับคนหมู่มากไม่ใช่ เดินไปก็ได้บุญนะ
ครับ
แค่แผ่เมตตาให้หมาให้เป็ดเนี่ยก็ได้บุญแล้ว
อืม
คือบันทึกบุญแล้ว แล้วแผ่ให้มันเนี่ยอย่านึกว่ามันไม่รู้นะ ใช่ไหม
ครับ
สัตว์บางตัวเนี่ยมันรู้นะ เพราะนั้นสัตว์มันก็มีหัวหน้า
มีหัวหน้าเหมือนกัน
ใช่ มนุษย์ก็มีหัวหน้าสัตว์มันมีหัวหน้า
ครับ
เองไม่เห็นเลยถ้าบอกนกที่มันบินเนี่ย
อืม
เองเห็นไหมหัวหน้ามันอยู่อะ ไอ้หัวหน้ามันไปทางไหนลูกน้องมันไปหมดเลย
ครับ
นั่นแหละ ถ้าเองแผ่ให้มันเนี่ยอย่างน้อยหัวหน้ามันก็รู้จักเองแหละ
อ๋อ เพราะอย่างเป็ดที่นี่ก็ยังต้องมีจ่าฝูงครับ
ถูก มันไม่ได้แต่งตั้งกันเองมันเป็นเองโดยอัตโนมัติด้วย มันรู้กันเองโดยธรรมชาติของสัตว์แต่ละสัตว์
โอ้
แต่ถ้าเราเรียนสัตว์เอาเรียนเรื่องเป็ดเนี่ย
ครับ
เราก็ต้องไปสังเกตเป็ด ตั้งแต่เด็กแล้ว เราเลี้ยงเป็ดมา20ตัวเราก็ต้องไปนั่งสังเกตมัน
แต่ละตัว
ไอ้ตัวไหนมันจะเป็นหัวหน้ามันจะมีความรู้สึก
อืม
มันจะผิดไปจากเป็ดตัวอื่น
ครับ
เนี่ยถ้าจะเรียนสัตว์นะพูดถึงแค่เรียนสัตว์เป็ดอย่างเดียวนี่ก็ใช้เวลาหลายเดือนแล้วล่ะกลัวมันจะโต <laughs> ใช่ไหม
ครับ
นี่คือพุทธศาสตร์ นี่คือพุทธศาสตร์คือเรียน
อืม เรียนกับธรรมชาตินะ
ถูก เพราะฉะนั้นสัตว์มนุษย์วิญญาณเนี่ย มันโทรจิตกันได้หมดละ
ครับ
เพราะสัตว์ที่ มีการมาพบการมาภูมิเหมือนมนุษย์เนี่ยคุยกันได้หมดแล้ว
อืม เพราะมนุษย์กับสัตว์ก็ไม่ได้ต่างกันนะครับหลวงตาถ้าเราดูสัตว์ออกแล้วก็ดูมนุษย์ออกเหมือนกัน
ไม่ฮะ ถูกฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อก่อนเนี่ยหลวงตาก็ให้เด็กมัน มาฝึกคุยกับหลวงปู่แล้ว
ครับ
สวดมนต์ให้มันคุยแล้วให้มันคุยกับหมา คุยกับจิ้งจก คุยกับแมว
ครับ
มันก็ทำได้นะ
อืม
แต่มันไม่ได้ทำต่อเลย เพราะเด็กมันยังไม่มีข้อมูลอะไรมากมายน่าเสียดายหลายคนนะฝึกไวดีดีจริงๆเลย สัมผัสผี รู้ได้ แต่ตอนนี้ มันไปทางโลกแล้วไง กูไม่กลับแล้วจะมาอีกทีกันนั่นอ่ะมีทุกข์เป็นโรคเป็นอะไรนู่นอ่ะในอนาคต
ครับ อืม
ฆ่าตัวตาย
ฆ่าตัวตาย
พวกนี้ฆ่าตัวตาย ฆ่าความดี
โอ้
ฆ่าความเป็นใหญ่ของตัวเอง
ครับ
ถ้ามันมาทำเนี่ยมันเป็นใหญ่ในข้างหน้า ใหญ่ไม่รู้โอ้โหใหญ่ไม่ได้ใหญ่ชาติเดียวด้วย
อืม
ใหญ่ไม่รู้กี่ใหญ่ยังไงแล้ว มันต้องเปลี่ยนชื่อเป็นใหญ่แล้วล่ะ ใหญ่กูก็ใหญ่แล้ว
ครับ ถ้าเกิดว่าทำ
มองสั้นไง
อืม
มองไม่ออกมองไม่ขาด
ครับ หลวงตาครับมีญาติธรรมเขาถามเรื่องของ พระหรือว่าประคำที่หลวงตาทำเองหรือว่าร้อยเองทุกขั้นตอนเลยนะครับว่าทำไมหลวงตาต้อง ทำเอง
ฮะ
อย่างพระประคำสีชมพูเราเห็นหลวงตาร้อยเองลนเชือกเองใส่ตะขอเอง เนี่ย
ทิ้งพลังงานไว้ไง ในอนาคตคนข้างหน้าคนข้างหลังเนี่ยคนเขาฝึกนานๆนะ เส้นนี้ลอยตรงไหนเขาก็จะรู้ว่า เส้นนี้ลอยที่ยังงามเส้นนี้ลอยในรถเส้นนี้ลอยใน ไอ้ถ้ำเมืองนะเส้นนี้ลอยในวังเหนือเส้นนี้ลอยตรงไหนมันจะรู้
ครับ
เพราะ มันเป็นภาพ
อืม
และรูปประคำมันเป็นรูปประคำของจักรพรรดิ
เป็นสื่อ ครับ
มันเป็นสร้อยเพชรจักรพรรดิมันเป็นประคำจักรพรรดิอะไรประมาณสารพัดนึกอะไรประมาณนี้แล้วแต่อธิษฐานนะ
อืม ครับ อืม
จักรพรรดิอะ แล้วมันก็จะมีราคาในอนาคต
โอ้ เพราะแต่ละเม็ดแต่ละขั้นตอนผ่านมือหลวงตาทั้งหมด
ทุกขั้นตอนเลย
โอ้
มันมีมากกว่านั้นอธิบายไม่ได้ดีฮาวเวอร์
ครับ
เป็นไปได้ยังไง
ครับ
พิสูจน์ได้เนี่ย เอาไปพิสูจน์ได้เลย
อืม
เช่าไปแล้วพิสูจน์ได้เลย
ครับ
ถ้าแน่จริงอ่ะ
เพราะแต่ละเม็ดไม่ใช่แค่ลูกปัดสีชมพูธรรมดา
อาจจะมี108หรือ109หรือมีแค่120ยังมีเลย
ครับ
พอมัน นับเพลินก็มีมันก็เลยไปนะ
พอนับเลย
ท่านแสดงว่าท่านโชคดีถ้ามีเพิ่มขึ้นท่านก็โชคดีไป
ครับ
ถ้าลดลงท่านแสดงว่า ท่านเสียเปรียบเขา
อืม
ได้น้อย
ครับ
ได้ไม่เกินได้มันถึง108 อาจจะ107
อืม
106อะไรประมาณนี้ ปกติมัน109ไง อย่าง 109
109 แล้วทำไมต้อง109อีกล่ะครับ
โอ้ไม่เหมือนใครไง
อืม
เขา108เราก็เพิ่มเป็น1ไงเป็น109ไง
ครับ
เลข9มันเลขสวยไง มันก้าวไปก้าวมาไง
ก้าวหน้าก้าวหลัง
มันไม่นิ่งไง
แล้วทำไมต้องเป็นสีชมพูครับ
ชมพูรักแท้ตุ เป็นสีที่รัก
มองแล้ว
เรามองใครเราก็รักแท้ทุกคน
ครับ
ไม่ได้รักหลอก
อืม
ๆรักช่วยเหลือเกื้อกูลในการเวียนว่ายตายเกิดไปข้างหน้า
อืม
รักเหมือนพี่เหมือนน้อง
ครับ
รักทุกรักทุกอย่าง
อืม
ใช่ไหมตุ
ครับ
ความรักมีกี่อย่างอะ
รักแบบคนทั่วไป รักแบบโพธิสัตว์
โอ้ มี โอ้โห พรรณนาไม่ได้ละ
ครับ ความรักจริงๆที่หลวงตาเคยบอกว่ามันต้องไม่เกี่ยวกับความทุกข์นะ
ความรักกับความทุกข์มันคนละคลื่นนะตุ
อืม
ใครบอกรักมีทุกข์มันไม่ใช่ มันไม่เข้าใจเรื่องความรัก <laughs> รักจริงๆเนี่ยนะรักทุกคนน่ะถึงเขาจะไปไหนเราจะแต่รักเขาอยู่
ครับ
ใช่ไหมเขาทิ้งเราไปเราก็จะรักเขาอยู่
อืม
มันไม่ใช่ความทุกข์อ่ะ
อืม
เอาปะปนกันไม่ได้
ที่ทุกข์ก็เพราะว่าเราไปยึดติดในความรักในตัวตน
ถูก
ก็เลยทุกข์
ไม่เข้าใจเรื่อง ความไม่เที่ยง
ย้อนกลับมาไม่เที่ยง
ไม่เข้าใจเรื่องอนิจจัง
ครับ
อนัตตา
โอ
เป็นภาษาบาลีไม่เข้าใจไง
้ ครับ อืม
ไปยึดมั่นถือมั่นเนี่ยเขาว่านะ
อืม
ยึดนะนี่กูของกูของอะไรอย่ายุ่งนะ
อืม
ใช่ไหม
ครับ
จริงๆไม่ใช่ของใครไง
ไม่ใช่ของใคร
ร่างกายเรายังไม่ใช่ของเราเลยไม่เป็นของใคร